6.17 ครับเหรียญทองครับมาเร็วมารับรางวัลเลย 6.17 นะครับเหรียญทองครับ มารับรางวัลที่แป้น ขึ้นเลยครับ ปีนขึ้นไปเลยปีนขึ้นแท่นไปเลยเร็ว ได้เหรียญทองครับ
ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ ปัดดิปัดดิมันยกมาปัดเลย
ขึ้นไปเลยครับ มีคู่เดียวครับอาจารย์ครับมีคู่เดียวครับ ต่อไปครับ
การ ไหลเข้าไปเบิ้ลไหลเข้าไปเบิ้ล เบิ้ลจะไปเบิ้ลจะไป บอลดูล่าง เฮ้ย เต้นเหมือนเดิมเต้นเหมือนเดิม เร็วๆนะ
นะครับเรียนให้ทราบนะครับตอนนี้ เจ้าหน้าที่นะครับอาจารย์เขาไปแปะนะครับจริงๆจะบอกเจ้าหน้าที่ไม่ได้เป็นอาจารย์แล้วนะสอนปริญญาโทอยู่นะครับ เจ้าหน้าที่ น่าจะสอนปริ
คะแนนรวม
ญญาตรีอยู่นะครับ
6.94 ครับคู่ที่2ครับเชิญครับ
จับคู่พิเศษเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ไปแปะนะครับเป็นสายเล็กๆนะครับเป็นกระดาษ2แผ่นเล็กๆนะครับเป็น 2
เชิญครับคู่แรกเชิญเลย
คู่พิเศษตอนนี้เอกสารไปแปะแล้วนะครับ จับคู่ ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ไปดูที่บอร์ดได้เลยครับคู่พิเศษ แล้วก็มารอที่สนาม C เลยนะครับมารอที่สนาม C เดี๋ยวกรรมการจะส่งลง C กับ B C กับ B ด็อกสลับกัน นะครับจะเป็น C กับ B ด็อกสลับกัน นะครับคู่พิเศษเนี่ยเป็นการสมัครใจของนักกีฬาของโค้ชนะครับและก็ นักกีฬา ที่มองเห็นความสามารถอีกฝั่งหนึ่งพอจะเตะกันได้นะครับเพราะว่าเป็นคู่ที่ น้ำหนักไม่ตรงรุ่นนะครับบางทีก็มีการแบกอายุกันบ้าง เป็นการ ช่วยเหลือของ โค้ชนะครับแล้วก็อยากให้นักกีฬาลงเตะ แล้วเพราะฉะนั้นคู่พิเศษที่จะเตะเนี่ยก็จะเป็นการเหลื่อมล้ำกันอยู่บ้างเพราะฉะนั้นก็ครับ ให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจกับคนที่ไหนๆก็มาแล้วแล้วก็อยากจะแสดงความสามารถ นะครับแล้วคู่ที่ตรงกับรุ่นตัวเองไม่มี นะครับเลยต้องมาแบกน้ำหนัก นะครับกันบ้างนะครับ นั้น คู่พิเศษจะเป็นคู่ที่ควรให้กำลังใจมากกว่าที่จะเชียร์แพ้เอาชนะนะครับเพราะว่าเป็นการเหลื่อมล้ำ
คู่บิกินี่มาหาครูก่อนครับ คะแนนรวมได้นะครับ 6.77 คู่ที่ทำไปเมื่อกี้นี้ คู่ ไกลกิตินะครับมาหาครูก่อนครับ มาเลย
สายการแข่งขันคู่
ไม่เกี่ยว
นี้ก็ สายการแข่งขันคู่พิเศษออกแล้วนะครับ คู่พิเศษที่เราตกลงกันไว้ที่ห้องประชุมนะครับว่าใครเตะกับใครออกแล้วนะครับ ไปดูที่บอร์ดแล้วเตรียมตัวมาลงสนามที่สนามซีแคทครับ
ลงสนามเลยครับ ถูกไหมครับชื่อถูกไหม